สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำแกงเปรอะนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตำพริกกับหอมแดงนะคะ ตำพริกกับหอมแดง เตรียมปรุงเครื่องไปเลยนะคะ แล้วเราจะหน่อไม้เราต้มไปแล้ว ย่านางเราปั่นแล้วนะคะ เหลือแค่ตำพริกกับหอมแดงแล้วก็ตำข้าวเบือด้วยนะคะ สาวเมืองสิงห์เป็นคนไทยแต่ชอบทานอาหารอีสานนะคะ ตำตำตำพริก อุ้ยขลงโคงเคงขลงโคงเคงหน่อยนะคะ นี่พริกของเราเราก็จะใส่ไปในหม้อหน่อไม้นี่เลยนะ มีอีกหลายขั้นตอน <laughs> ต้องตำข้าวเบือก่อน นี่ก็เป็นข้าวเบือที่เราแช่ไว้นะคะ อาหารอีสานเป็นอาหารที่ทำง่ายอร่อยนะคะ จะได้ใส่ให้หมด เราก็มาโขลก อุ้ยเสียดาย โขลกข้าวเบือกันนะคะ แต่ถ้าเกิดคนยุคใหม่เขาก็ไม่ใช้ข้าวเบือเนาะ เขาก็ใช้แป้งข้าวโพดก็ได้ แต่ข้าวเบืออร่อยกว่า ตำมาหลายตำแล้วเมื่อยเมื่อยนะคะ เมื่อยเมื่อยถ้าเราแช่ข้าวไว้ได้นานนะคะ เขาก็จะตำง่าย นี่เสร็จเรียบร้อย ข้าวเบื่อของเรา นี่หน่อไม้นะ หน่อไม้เยอะไหม ฟักทองอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สาวเมืองสิงห์จะปรุงไปในนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ จะเอาไปค้าง บนเตาแก๊ส แล้วเราก็มาทำน้ำยะนางกันนะคะ เสียดาย เสียดาย น้ำยะนางข้นๆ มา นี่นะคะ เราใส่ยะนางลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเตรียมไป ขึ้นตั้งเลยนะคะ เราก็เตรียมมาแกงกันเลยนะคะ แกงหน่อไม้ ปรุงเครื่องลงไปหมดแล้วนะคะ รอเดือด เดี๋ยวเราก็จะใส่ คือผักลงไปนะคะ ก็จะมีฟักทองนะคะ วันนี้มีฟักทอง เริ่มเดือดแล้วนะคะ แกง น่าทานไหมคะ สีสันเริ่มมาแล้ว ใส่ฟักทองลงไปนะคะ ยะนางข้นๆเลยนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่ฟักทอง อย่างเดียวนะคะ วันนี้มีแค่ผักที่เป็นฟักทองนะคะ ผักอย่างอื่นไม่มีเลย ไม่มีบวบ ไม่มีอะไรใส่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ เสร็จแล้ว แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แซ่บนัวครัวเมืองสิงห์ค่ะ อาหาร ริมรั้วของเรานะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวเมืองสิงห์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนไว้ รอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หอมฉุยเลย เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ แกงเปรอะนะคะ ทำไมต้องเรียกแกงเปรอะเนาะ อร่อย อร่อยมากมาย เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานข้าวบ้านสาวเมืองสิงห์นะคะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำแกงเปรอะนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ เสิร์ฟร้อนๆกันเลยนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ หรือใครจะทานข้าวเหนียวก็เตรียมข้าวเหนียวเลยค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ